สวัสดีครับเพื่อนๆผมโคบาลเมืองร้อยเกิน OFFICIAL นะครับวันนี้ก็ ผมได้หาหญ้าในช่วงเช้าเสร็จนะครับแล้วก็จะ มาให้นะครับแร่ธาตุกับวัวนะครับซึ่งผมใช้ แร่ธาตุนะครับชนิดที่เป็นก้อนนะครับซึ่งประกอบด้วยส่วนสำคัญ อยู่หลายตัวด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นโพแทสเซียมฟอสฟอรัสแคลเซียมแมกนีเซียมสังกะสีอะไรต่างๆนะครับ เรา ควรที่จะเสริมให้อาหาร ให้กับโคนะครับว่าโคเนี้ยปกติที่เขามีอายุต่างๆนะครับที่เพิ่มขึ้นหรือว่าแม้กระทั่งตัวเล็กนะครับ ควรที่จะรับเสริมแร่ธาตุเหล่านี้ด้วยนะครับแร่ธาตุนี้ผมแบ่งออกเป็นอยู่3ส่วนนะครับก็คือแร่ธาตุที่สำคัญก็คือหนึ่งเรื่องของโครงสร้างนะครับหรือตามเนื้อเยื่ออะไรต่างๆนะครับก็จะประกอบไปด้วยนะครับ แร่ธาตุที่สำคัญก็จะมีแคลเซียมนะครับแล้วก็ แมกนีเซียมฟอสฟอรัสนะครับ3ตัวนี้ก็คือจะอยู่ในโครงสร้าง ร่างกายของวัวนะครับไม่ว่าจะเป็นวัวที่เป็นวัยที่กำลังเจริญเติบโตหรือวัยเจริญพันธุ์ต่างๆนะครับเราควรที่จะ เสริมแร่ธาตุเหล่านี้เข้าไปนะครับหรือแม้กระทั่งนะครับแม่วัวนะครับที่ กำลังให้นมลูกนะครับปกตินะครับ ลูกก็จะดูดนมแม่นะครับจะทำให้แคลเซียมของแม่อาจจะลดลงได้นะครับ แคลเซียม ในเลือดถ้าแคลเซียมในเลือดน้อยนะครับก็จะทำให้แคลเซียมนั้นนะครับโดน เขาเรียกว่า ดึงจากกระดูกหรือส่วนต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเราควรที่จะเสริมแคลเซียม ฟอสฟอรัสแล้วก็แมกนีเซียมให้กับวัวด้วยนะครับ ส่วนแร่ธาตุต่อมานะครับก็จะมีโพแทสเซียมโซเดียมหรือคลอไรด์นะครับโพแทสเซียมนี่ก็ จะเป็น โซเดียมโพแทสเซียมคลอไรด์นี่จะเป็นส่วนสำคัญในพวกเซลล์นะครับเนื้อเยื่อต่างๆนะครับหรือว่าเยื่อหุ้มเซลล์ของ วัวนะครับซึ่งเราควรที่จะเสริมด้วยโดยปกติแล้วธรรมชาตินะครับโพแทสเซียมก็จะมีอยู่ในหญ้าอยู่แล้วนะครับเราก็เสริมเข้าไป ในส่วนที่4นะครับก็คือส่วนที่หนึ่งส่วนที่3ก็คือส่วนที่ เป็นแร่ธาตุที่สำคัญในการทำงานของระบบเอนไซม์หรือฮอร์โมนนะครับวัวนะครับไม่ว่าจะเป็น สังกะสีนะครับ ทองแดงโคบอลต์นะครับซิลิเนียมต่างๆนะครับซึ่งมีส่วนสำคัญเกี่ยวกับเอนไซม์ในวัวนะครับเอนไซม์ก็จะเป็นเอนไซม์ในการอะไรต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นกระบวนการเมตาบอลิซึมนะครับในร่างกายของวัวดังนั้นเราควรที่จะให้กับ แม่วัวหรือว่าลูกวัวด้วยนะครับ นี่ก็จะแขวนให้กับวัวได้เลียนะครับ นี้ผมก็จะแขวนนะครับไว้ให้วัวนะครับได้เลียกินนะครับเลียเพื่อที่ให้ได้รับแร่ธาตุที่ครบถ้วน นะครับต่างๆนะครับ มีกัด ครับวัวก็จะชอบเลียกินนะครับเพื่อนๆแต่วัวบางตัวกัดนี่ก็ต้องอาจจะเป็นแบบผงนะครับอันนี้ตัวนี้น่าจะเหมาะกับแบบผงมากกว่าไม่งั้น ก้อนเกลือแร่น่าจะแตกหมดครับ ครับสรุปแล้วก็คือเราควรที่จะเสริม แร่ธาตุ ที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโครงสร้างนะครับแคลเซียมแมกนีเซียมฟอสเฟตนะครับหรือส่วนประกอบของ แร่ธาตุที่เป็นส่วนประกอบของ เนื้อเยื่อเซลล์อะไรต่างๆไม่ว่าจะเป็นโพแทสเซียมโซเดียมคลอไรด์นะครับแล้วก็ประเด็นที่3ก็คือเสริมของการทำงานของระบบโคเอนไซม์แล้วก็ฮอร์โมนจำพวกสังกะสีพวก copper พวกเหล็กอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งเราต้องเสริมให้กับเขาเข้าไปเพราะว่าการทานหญ้าอย่างเดียวนั้นอาจจะยังไม่เพียงพอนะครับโดยเฉพาะวัวที่ให้นมลูกอะไรต่างๆนะครับ หากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้นะครับกรุณากดไลค์กด Subscribe กับโคบาลเมืองร้อยเกิน OFFICIAL ด้วยนะครับขอบคุณครับ